สมัยอยู่ใหม่ๆเนี่ยคนเฒ่าเข้ามาอยู่อยู่ด้วยนะบางคนนะ บางคนไม่กล้ามาอยู่ เพราะที่ถ้ำเนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องฮะ วิญญาณมันเยอะไง ชาวบ้านไม่กล้าไปนะถ้าหลวงตาไม่อยู่ไม่กล้าขึ้นนะเมื่อก่อนในถ้ำอะ ถ้าหลวงตาไม่อยู่เนี่ยนะให้ไปเฝ้าถ้ำนะ นอนเป็นสิบ ขึ้นไปนอนบนนั้นเป็นสิบเลย เขากลัวนะ แต่วิญญาณเนี่ยไม่น่ากลัว วิญญาณเนี่ย มันก็ไปจากคนนะไม่น่ากลัวพอออกจากร่างแล้วเนี่ย อารมณ์ไหนมาอารมณ์นั้นไง มันไม่มีพลิกแพลงอะไรเหมือนคนนะ คนนี่ ยังเปลี่ยนอารมณ์ได้อะคนเราเนี่ยพอตายแล้วเนี่ยออกจากร่างเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะฮะ อารมณ์ภูมิไหนก็ภูมินั้นเลยฮะ เพราะฉะนั้นน่ากลัวมากฮะ ถ้าเราสวดไปนานๆเนี่ยอารมณ์เบาสบายเนี่ยเวลาออกจากร่างเป็นพรหมนะบอกก่อน ผมจริงๆนะเนี่ย เนี่ยตัวอย่างคือแม่ชีลอย แม่ชีลอยพอเป็นโรค โรคเลือดนะฮะโรคมะเร็งเลือดเนี่ย พอเป็นแกก็บวชเลยฮะ ปกติคนธรรมดาสามเดือนก็ตายแล้ว แม่ชีอยู่หกปีอ่ะคิดดูดิ สวดมนต์ตลอดเวลาฮะเพราะมัน โรคมันเจ็บนะมันปวดนะ ไปให้หมอวัดความดันเนี่ยสองร้อยอ่ะ ร้อยสองร้อยอ่ะ หมอมันยังบอกแล้วอยู่ชีวิตมาอยู่ได้ยังไง แกก็ยิ้มแห่แห่ คือเวลาสวดแล้วเนี่ยจิตมันอยู่กับบทสวดใช่ไหมอยู่พลังงานกับบทสวดแล้วจิตมันก็ควบคุมธาตุอยู่ มันก็ไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ทนได้อะ ใช่ไหมทนได้เพราะสวดนานๆนานๆเข้าเร่งเนี่ย แกจะรู้ตอนไหนว่าบทสวดเนี่ยมันมีประโยชน์แกรู้ตอนที่แก มีคนมานอน ถือศีลกับแกที่วัดนะ ที่สำนักแกที่ทานะ คือแกลืมตาพอรู้สึกแกก็สวดเลยแต่สวดในใจนะฮะ เพราะปกติตีสี่ตีห้ามันก็มันก็ลืมตาอยู่แล้วพอมันปวดฉี่อะไรพวกเนี้ยปวดท้องนะแกก็สวดเลยไง ทีนี้คนมานอนข้างๆกุฏินะ เขาได้ยินตอนเช้าแม่ชีสวดสวดจักรพรรดิสวดเพราะเพราะแม่ชีก็ยิ้ม แม่ชียิ้มฮะ สวดเสียงดังด้วยเขาบอกแต่แม่ชีไม่ได้เสียงดัง คือคนที่นอนตื่นมันสลัวเสลียใช่ไหม อารมณ์เบาๆอ่ะอารมณ์ครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นน่ะมันจะได้มันจะสัมผัสในเรื่องของวิญญาณ สัมผัสในเรื่องของคลื่นของมนุษย์ ความคิดมนุษย์ หรือคลื่นของโลกวิญญาณ เหมือนเรา มันเป็นทางสามแพร่งอ่ะ จะหลับแลไม่หลับแลครึ่งหลับครึ่งตื่นนะประมาณนั้นอ่ะ แม่ชีจะรู้เลย ว่ามีประโยชน์มากในการสวดมนต์โอ้แกเร่งเร่งเลย พอแกใกล้จะตายนะ แกไป ให้เขาหามไปที่ถ้ำนอนหน้าถ้ำนะ แกตายบนถ้ำนะ แกไม่ได้ตายตรงนั้นนะ แกไปเป็นพรหม คิดดูได้
รู้รู้วันตายก่อนล่วงหน้าด้วย
รู้ฮะ
หมายไว้ให้
รู้ฮะ ทีนี้แกลืมทอง แก แกเก็บทองไว้แกลืม แกไปเข้าฝันแม่ชีแช่ บอกเอาทองมาหล่อผ้าหน่อย นี่เพราะนั้น ไปไหนอย่าลืมแผ่ให้วิญญาณ แถวบ้านนั้นนะ แล้วบอกมาด้วยละทิ้งสมบัติไว้ที่ไหนก็บอกด้วยกันแล้วกันบอกกัน <laughs> เอาบุญไปเอาทรัพย์มา ตายไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วบอกมัน อย่าไปหวงใช้ไม่ได้ เนี่ยไม่เนี่ยจะไปทำบุญมาให้จะสวดมนต์ให้ทุกวันแหละ เพราะนั้น เวลาไปไหนให้แผ่ แผ่ทุกครั้งนะฮะ แล้วมันก็จะเพลิน ที่จริงในสายหลวงพ่อเนี่ยมันไม่เบื่อหรอกฮะถ้า ถ้าสวดเป็นนะฮะ ขนาดคนไม่สัมผัสอะไรเนี่ยยังไม่เบื่อเลย เพราะคิดอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะ บางคนไม่สัมผัสอะไรนะแต่เวลาคิดเป็นอย่างที่คิดนะโอ้ไม่เพลินได้ยังไง แล้วไม่ต้องกลัวแก่แก่แก่แล้วจะไม่มีใครดูแล นะเรื่องจริงนะฮะ ทดลองได้ฮะพูดถึงเนี่ยสวดไปเถอะเดี๋ยวจะบอกวิธีการทดลองมีเยอะวิธีการเยอะปัญหาอย่างเดียวว่า ห้ามขี้เกียจสวด สวดแล้วนะ อย่าไปคุยกันมาก เดี๋ยวคุยกันมากเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวปัญหาเยอะ พอกระทบในสิ่งที่ไม่ดีแล้ว มัวจะไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นอีกโอ้บางคนเป็นเดือน เพราะฉะนั้นอย่าไปคุยมากพอ พอดีพอดีไม่ใช่ไม่คุยนะ ใช้อย่างที่หลวงตาว่าเนี่ยใช้วิเวก เวลาเบื่อคนกายวิเวกเข้าวับเข้าไปในรูเนี่ย ตรงเนี้ยห้อง มันกายวิเวกได้ยินแต่เสียงเสียงสวด ใช่ไหม พอเบื่อเบื่อมันไม่มีจิ้งจกตุ๊กแกให้คุยก็ออกมาข้างนอก ออกมาจิตวิเวก ห้ามคุยจะสวดมนต์พอเขาสวดทั้งคืนอยู่แล้วเนี่ย นอนกลางวันเอากันกัน กลางคืนเอาแบบค้างคาวอ่ะ หากินกลางคืน เหมือนหลวงพ่อที่สอนหลวงตาสมัยก่อนนะ เองทำงานกลางวันเนี่ย เองกลับบ้านเนี่ยเองจะไม่นั่งภาวนาเนี่ยคงไม่ได้หรอกเองก็สับประงกแหละท่านบอก เองนั่งภาวนาสับประงกเองก็สวดมนต์ ทำวัดเย็นนั่นน่ะอธิษฐานเองก็นอน ตื่นมาน่ะตีสี่ตีห้านะเอาช่วงนั้นน่ะ ธาตุมันพัก จิตพัก ช่วงนั้นก่อนที่ไปทำงานชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยโอ้ เราเองทำเถอะ มันจะ มันจะเบาไวมากนะฮะ เพราะนั้น ผู้ที่ฝึกกรรมฐานในสายวัดป่าจริงๆเขาใช้ ประมาณตีสอง ตีสองถึงหกโมงแต่บางวัดเนี่ยตีสามฮะ วัดพุทธสวรรค์เนี่ย ลุกขึ้นมาทำวัดตีสามสมัยที่บวชนะ แล้วไอ้ตีระฆังอ่ะไปตีในวิหารนั่นน่ะ ข้างในแล้วโอ้แล้วมันก็เปลี่ยว <laughs> แล้วก็โหวิญญาณไม่ต้องพูดถึงละ วิญญาณไม่ต้องพูดถึงแถวนั้นอ่ะเพราะมันเป็นวัดเก่าไง ทีคนที่บวชพ่อหลวงตามีตั้ง เก้าองค์ ต้องจ้างหลวงตาไปตีฮะเพราะมันมีเวร เพราะเขาเห็นหลวงตาดึกๆไปเดินจงกรมที่วิหาร วัดพุทธสวรรค์มันมีวิหารนะพระปรางอีกสูงๆนะนะนั่นน่ะไปตีระฆังตรงโน้นน่ะ ลองคิดดูดิ <laughs> เดินเดินเข้าไปเนี่ยโหแล้วตีสามคิดดูดิมันเปลี่ยวขนาดนะฮะ วังเวงขนาดนะเลี้ยวซ้ายแล้วขวาเนี่ยขนลุกเลยฮะ แต่ไปเดินจงกรมทุกวันเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่บวชนะ เราก็เลย พวกก็เลยจ้างเราไปตีระฆังแทน <laughs> ประมาณนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสวดจริงๆเนี่ย มันใช้เวลาไม่นานท่านว่า มันมันมีปัญหาอย่างเดียวที่มันมันไม่เบาคือหนึ่ง ปัญหาสวดแล้วมาคุยกัน มาคุยกัน สอง กรรม กรรมที่ memory ไว้ในอดีต กรรม เพราะเราเกิดมาโดยกรรมใช่ไหม สิ่งที่เราทำไว้ในในอดีตนะชาติก่อนนะ มันก็บันทึกอยู่นะมันมาพร้อมกับเรามันรบกวนเรา บางทีเราเห็นหน้าคนเราอยากด่ามันนะ แสดงว่าอย่าไปใกล้มันนะ มันเป็นคู่อาฆาตมันมันเป็นความรู้สึกอะ อย่าไปใกล้หลีกหลีกมันท่านว่าการฝึกกรรมฐานในศาสตร์ท่านเนี่ย การสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมันก็เหมือนรู้เขารู้เรานะ ถ้าเองไปลบนะเองรู้เขารู้เราเองก็ลบยังไงก็ชนะท่านบอก <laughs> ถ้าตัวเองไม่รู้เลย ยังไงเองก็แพ้ เนี่ยปัญหาตรงเนี้ยเพราะนั้นมีประโยชน์มากนะฮะ เวลาจะกินอะไรเราก็จะมีความรู้สึกจะไม่กินนะจะไม่ไป จะไม่นอนจะไม่อยู่ ถ้าอยู่โดนผัวด่าแน่ๆเลยจะไม่อยู่เดินหนีประมาณนี้มันจะมีความรู้สึก ถ้าเราสวดบ่อยๆนะฮะ เนี่ยประโยชน์มากแต่คนไม่เข้าใจ จริงๆแล้วคนโบราณเนี่ย มันมีลางสังหรณ์ทุกคนท่านว่า เหมือนเด็กๆนะตั้งแต่เกิดมาทุกคนมีมีนะลางสังหรณ์ จะเป็นญาติจะเป็นเพื่อนอะไรกันเนี่ยเวลามันไปโน่นไปนี่เวลามันจะเปลี่ยนร่างหรือตายเนี่ยมันมีลางมีความรู้สึกอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันหายไปแล้ว เพราะอะไร เพราะนอนก็ โทรศัพท์ไม่ว่าง ไลน์อยู่นั่นแหละ ดึกดึกเสียงยังลุกขึ้นมา ประมาณนั้นนะติดวัตถุมากเกินไปนะ เพราะนั้นเวลามาเนี่ยเวลาสวดมนต์ต้องปิดนะฮะ ปิดอย่าไปรับมัน เพราะฉะนั้น ถ้าจะเอา เซนเซนเซนมีมีทุกคนนะบอก เซนพวกนี้มีทุกคนความรู้สึกพวกนี้มีทุกคนไม่ใช่ไม่มี ถ้าฝึกจริงๆแล้วเนี่ยใช้ประมาณสี่ถึงสี่ถึงสิบปี เริ่มจะมีฐานนะฮะถ้าเอาจริงๆนะฮะ ไปไหนให้สวดมนต์ให้แผ่ให้บันทึกบุญ ให้บันทึกบุญทางตาหูจมูกลิ้นกาย บ่อยๆ เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเห็นคนป่วยเห็นวัดก็โมทนาบุญเห็นคนไปทำบุญก็โมทนาบุญสวดไปด้วยโมทนาไปด้วยบันทึกบุญไปด้วยในจิตมันก็บันทึกบุญทีนี้บันทึกบุญในจิตมันก็สว่าง สว่างบ่อยๆเนี่ยวิญญาณแถวนั้นมันก็น้อมมาเรื่อยๆบุญมาที่เรามันก็ไปที่เขาด้วย แล้วก็อธิษฐาน ตลอดชีวิตบุญกุศลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าสร้างในชาติปัจจุบันเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยแผ่ได้ มารับได้เลยทุกลมหายใจเข้าออก ท่านว่าการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย บุญมันมากกว่าอย่างอื่น มากกว่าการให้ทานนะฮะ มากกว่าการสร้างวัดนะฮะ บางคนไม่เข้าใจนะฮะ ท่านบอกเองสร้างวัดเต็มแผ่นดินเนี่ย มันก็สองพันปีนะธรรมะ สองพันสองพันกว่าปีมันก็ล้างนะวัดพวกเนี้ย แต่วิญญาณที่เองไปส่งให้เขาอ่ะ ส่งให้เขาไปตลอดชีวิตเนี่ยมันต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเองอีกนานเลย และไอ้คำสวดมนต์เนี่ยมันเป็นบารมีรวมของ พระพุทธเจ้าของพระโพธิสัตว์ ซึ่งทิ้งไว้ในโลกเนี่ย คือผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ก็คือ จักรพรรดินั่นแหละท่านว่า เมื่อเองสวดเนี่ย บารมีรวมมาทั้งหมดเลยเพราะนั้นในบทสวดนะมันก็มีทางทางโลกและทางธรรมไง มันมีคลื่นของโลกและธรรมด้วยเพราะนั้นเวลาสวดเนี่ยใครที่ป่วย หรือใครที่มีปัญหาในชีวิตเนี่ย มันก็จ่อในปัญหาตรงนั้นป่วยก็จ่อใน ในส่วนที่ป่วย คือจิตเราควบคุมมันอยู่ทั้งหมดเนี่ย เราน้อมพลังงานจักรพรรดิไตรสรณาคมน้อมพลังงานหลวงปู่มาเนี่ยมันก็ไปที่ธาตุหมดอะเพราะนั้น คนที่ไปที่ถ้ำหรือคนที่สวดมนต์ถ้าตั้งใจจริงๆนะป่วยเนี่ยมันก็หนักจะเป็นเบานะเบาก็หายนะหายนะฮะ หายนะมีคนมาบอกเลยล่ะหลวงตาไม่อยู่แล้วไปที่ถ้ำอ่ะป่วยยังหายเลย ไม่ต้องไปหาหลวงตาหรอก ถึงมาบอกหลวงตาหลวงตาเขาไปบอกหลวงปู่เหมือนเดิมอ่ะก็สายตรงเลยก็หมดเรื่อง ไม่ต้องผ่านแต่เวลาถวายตังหลวงพ่อท่านไม่รับนะฮะ ต้องถวาย ถวาย ถวายที่หลวงตา แต่ท่านไม่รับฮะ ท่านไม่มีรูป มันเป็นนามธรรม นามธรรมท่านก็เคลื่อนไหวตามรูปลักษณ์ที่เราห้อยนั่นแหละ ตามรูปลักษณ์ทั่วไปมันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพราะยังไม่ได้รวม ตราบใดที่ยัง มีลูกศิษย์ท่านที่อยู่ในเทวดาเยอะมากแล้วฮะ ท่านบอกคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับท่านเนี่ยอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยกระจี๊ดหนึ่งท่านบอก <laughs> เองไม่เชื่อเองไปอยู่ในนั่นนะเองไปดูใน สวรรค์หกชั้นน่ะ เต็มไปหมดเลยท่านบอก เพราะเขารอเขาไม่อยากลงมา ลงมาทำไมนะเหลือไม่กี่วันท่านบอก เหลือไม่กี่วัน <laughs> ลงมาทำไม เพราะนั้นเขาไม่ลง ไอ้ที่ลงมาทุกวันเนี่ยไม่ใช่ลงมา เพราะกรรมมันมาเกิดพอดีท่านนะ เองหมดกรรมเองก็มาเกิดพอดีท่านบอกถ้าเองไม่ทำนะเองเสร็จเลยท่านบอก <laughs> มันไม่ได้ยากหรอกไอ้พุทธศาสตร์เนี่ย เพียงแต่ห่างจากความรู้สึกทางโลกมั่งแหละใช่ไหมคือคือการสวดมนต์นะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญมันก็จะเกิดความเคยชินไปเรื่อยๆไอ้สัมผัสเนี่ยใครก็สัมผัสได้ทั้งนั้นน่ะถ้าเบาๆเองเดินไปเองก็ขนลุกแล้ว บางทีมีความรู้สึก เวลาสวดที่ไหนก็เอามาสวดด้วยกันนะนะโมโพธเดี๋ยวก็มีความรู้สึกแล้ว เสียงมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอ้โหมันเท่มากเลยฮะ แสดงว่า มีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากจริงๆ ถ้าไม่ทำไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ เพราะโลกนี้จะว่าไม่มีอะไรแน่นอน โลกนี้มัน มันกลมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เราเกิดมาตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยลองดูเถอะสังคมโลกมันเปลี่ยนขนาดไหน หน้าเรายังเปลี่ยนเลยฮะ เมื่อก่อนหน้าเด็กเด็กเดี๋ยวนี้หน้าแก่ไปฮะ ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวก็ตายแล้วไม่เหลือ เนี่ยตายเนี่ยตอนตายเนี่ยจะไปไหนเพราะนั้น ถ้าทิ้งได้ก็ทิ้งมาครอบครัว มันเป็นครอบมันครอบไว้ <laughs> ไม่ใช่ยุนะฮะ มาสวดมนต์มั่งไม่ใช่อะไรหรอก มาทั้งคู่ได้ดีเอาลูกมาด้วย เขาจะได้เกิดความเคยชินในอนาคตเขาจะได้ มีสุขมีทุกข์มีอะไรเขาจะได้ไม่ เข้าใจในการบรรเทา คือเปลี่ยนแปลงคือหนีจากคลื่นพวกนั้นได้นะ โดยเฉพาะโรคทุกวันนี้ โรคเบาหวานความดันหัวใจโอ้โหมันเป็นแล้วเนี่ยทุกข์นะฮะคนที่เป็นเนี่ย มีอารมณ์ความทุกข์ตลอดนะฮะ ไม่มีความสุขอะไรนะ ก็อย่าให้มันเป็นเลยก็หมดเรื่อง ใช่ไหม <laughs> มันเข้าไม่ได้หรอกไม่มีอะไรเข้าได้หรอกยกเว้นกรรม เหมือนบางคนสวดสวดอยู่ยังบอกมีคนทำของมันไม่ใช่หรอก กรรมตัวเองอะล้วนๆนะ มีอยู่คนหนึ่งอะไปไหนก็จิ๊กจิ๊กจักจักเหมือนเหมือนมีเข็มแทงตัวเอง ไปไหนก็คนส่งของมาประจำเขาบอกมันไม่ใช่ ไปเช็คทั่วประเทศแล้ว ไม่มี ไม่มีพระองค์ไหนฟันธงว่าเป็นอะไร <laughs> ไปเมืองนะ ไปเมืองนะ ก็ไปสัพเพดูที่ไหนได้มันน่ะตัวเล่นของในอดีตนะ มันน่ะตัวเล่นของนะ <laughs> ที่ตัวเล่นน่ะมันก็เข้าตัว เหมือนเราด่าคนเนี่ย เข้าใครอ่ะเข้าเราดิ ถ้ามันไม่รับก็เข้าเราถ้ามันรับก็รับทั้งสองเออมันก็มีกรรมต่อกันทั้งสองถ้าอีกคนไม่รับก็เข้ากู <laughs> ใช่ไหม ทีนี้แก้ไขไม่ยากเลย เอารูปหลวงพ่อไปติดไว้ที่บ้าน เคยไปบ้านเขานะ เขารูปหลวงพ่อไปติดไว้ เขานอนในโกฏนะฮะ จนนอนเตียงนอนเขา เป็นโกฏอะ ก็เลย เดี๋ยวนี้หายไปแล้ว สงสัยจะหายแล้ว เพราะรูปรูปเนี่ย รูปหลวงพ่อเนี่ยคือมีรูปมีนามไง มีรูปแล้วก็มีนามแล้วนามธรรมเนี่ยมันก็จะวิ่งตลอดเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ซึ่งบารมียังไม่ได้รวมไง มันยังวิ่งอยู่เลย วิ่งตามรูปลักษณ์ที่เราห้อยเนี่ยเพราะนั้นเวลาเรากำบางครั้งเนี่ยมันจะ สั่นบางทีมันจะเหมือนไฟช็อตใช่ และอะไรจะเข้าได้ บางคนสวดมนต์อยู่บอกมีคนทำของไม่จริงหรอก กรรมกรรมแท้ๆกรรมตัวเองนั่นน่ะเพราะจะไปโทษจะไปโทษคนอื่น ดังนั้นถ้าเราสวดจริงๆน่ะมันมีอะไรเข้ามาที่จิตเราได้ไหม เหมือนเรามีทุกข์เนี่ยสุขมันจะเข้ามาได้ไหมไม่ได้ เรามีสุขความทุกข์เข้าไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตเราก็มีสุขมีทุกข์ใช่ไหม ตาม ตามความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากอดีตมาปัจจุบันเพราะเราบันทึกตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกนะฮะ อย่าเราบันทึกนะฮะ นอนก็ฝันนะฮะ ตื่นก็คิดโน่นนะบันทึกนะฮะ แต่บันทึกอะไรล่ะโลกล้วนๆเลยฮะ แต่เราทำกรรมฐานเนี่ยพอตื่นนะนะแล้วล่ะ นะโม <laughs> พอนอนก็นะโมพุทธหลับชุยเลยพอตื่นก็นะโมพุทธลุกขึ้นมาก็กราบพระถวายชีวิตแล้วก็สวดที่มันก็เกิดความเคยชินไปเรื่อยๆทีนี้ตัวบันทึกเนี่ยมันก็เลยบันทึกจักรพรรดิไตรสรณคมบันทึกหลวงปู่ดู บันทึกบุญ คิดดูเด้ เออคิดดู จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีท่านว่า เองก็แก่ช้า โรคน้อย อายุยืนแน่นอน แข็งแรง ตามวัยนะฮะ เวลาตาย ไว ไวนะไปไวนะไม่ทรมานนะฮะเพราะมันควบคุมอยู่เนี่ยมัน <laughs> มันจะบีบเรานะมันบีบทำไมล่ะกูก็ไปก่อนแล้วไปเกิดก่อนแล้วจบ ไว ไม่ต้องเสียเงินด้วย ไม่ต้องไปโรงพยาบาลด้วย นะ ประโยชน์มหาศาลเลยพูดถึง ก็เลยจะต้องสวดมนต์แล้วเพราะนั้นที่นี่เนี่ย ข้อวัดที่นี่เหมือนที่ถ้ำเมืองนะ แต่ในอนาคตมันจะต่างจากถ้ำเมืองนะ เรื่องของอาหาร เพราะผักที่นี่ก็จะ ปลอดปลอดสุดๆเลยฮะ เพราะปลูกเอง ในอนาคตอนาคตเราปลูกเองนะ ปลูกเอง แล้วก็จะ ทำเอง จะห่างๆ อาหารที่หลักๆก็คือจับฉ่ายไข่พะโล้มีหรือเปล่า ทิ้งไม่ได้นะฮะ ถั่วงอก <laughs> ถั่วงอกปลูกเองคือมันปลูกง่ายอะถั่วงอก <laughs> กินกินไปเถอะฮะ กินกินมื้อเดียวหรือกินหลายมื้อ อะ
ไม่กล้าตอบเลย
ฮะ ผมผมหลวงพี่ก็กินมื้อเดียวใช่ไหมฉันมื้อเดียวแต่ฆราวาสเนี่ยเราไม่ห้ามนะฮะแต่ ในในร้านกาแฟเขามีขายหรือเปล่า ไม่มีไม่มีก็ต้องออกไปกินข้างนอกนะ หรือไม่ก็ซื้อมาตุนไว้ ซื้อซื้อมาตุนไว้เองกันแล้วกัน ประมาณนะถ้า ถ้ามันทนไม่ได้ก็ต้องกินนะอย่าไปทนนะฮะหลวงพ่อท่านไม่ให้ทน เพราะเวลา เป็นโรคแล้วเนี่ยมันลำบากอย่างเหมือนพระบางองค์เนี่ย อดมือกินมือพอเป็นโรคกระเพาะแล้วเนี่ยโอ้โห ใช้เวลารักษาไม่เคยหายหลายปีด้วย โรคกระเพาะเนี่ย <laughs> แต่อย่ากินมากกินมากก็อ้วนอีกแหละ พอดีไม่มันเป็นโรคกระเพาะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ให้กินนะ เอาได้เวลาแล้วจะสวดก่อนนะห้านาที หายใจเข้าลึก เจ็ดโมง จากนี้ไปเจ็ดโมงแล้วนะ ลืมตาดู ภาพหลวงพ่อลืมตาดู หลวงตาจะบอกประจำนะฮะ สมัยที่อยู่ท่านท่านบอกหลวงตาประจำเลยนะท่านว่า ถ้าอยากจะสัมผัสอะไรก็ตามเนี่ยให้นึกถึงภาพท่านบ่อยๆภาพนั้นเนี่ย ภาพหลวงพ่อเนี่ยคุยได้ด้วย บางคนเนี่ยถามไปเถอะ บางคนน่ะท่านจะตอบโดยความฝัน เนี่ยถามถามทุกเรื่องน่ะเวลานอนหลับเนี่ยจะฝันไป ฝันในสิ่งที่เราถามท่านนั่นน่ะประมาณนั้นน่ะ อย่าไปถามในสิ่งที่ตัวเองรู้โดยเด็ดขาด แล้วก็อย่าไปถามเรื่อง ผัวผัวเมียเมีย <laughs> เรื่องอะไรพวกเนี้ย เรื่องเขาจะทิ้งหนูไหมอะไรพวกนี้อย่าไปถาม ไม่มีประโยชน์จะทิ้งก็ทิ้งไปเลย อย่าไปถาม <laughs> แล้วหวยก็อย่าไปถาม <laughs> ไอ้ที่รู้แล้วรู้แล้วก็อย่าไปถามเข้าใจไหมมันจะไม่มีคำตอบ คือคำตอบนี่คือเราตอบเองความรู้สึกนะบางคนบางคนก็คือฝัน ท่านตอบทุกคนนะฮะ ลองพิจารณาดูไม่ใช่ว่าถาม บางคนถามวันนี้เนี่ยคำตอบอีกอาทิตย์หน้าโนก็มีนะฮะ คือจากสัมผัส ในหนังสือก็มี จากฝันก็มี ลักษณะ เวลาถามเนี่ยถามในสิ่งที่สำคัญหน่อย ถามหนูจะเอาไงกับชีวิตก็ได้อย่างนั้นท่านตอบอยู่ ท่านก็จะบอกเองก็หนีมาบวชซะสิประมาณเนี้ย <laughs> มองภาพท่านบ่อยๆเพราะบารมีท่านเยอะนะมีโรคด้วยมีธรรมด้วยยิ่งมีคนปัญหาในชีวิตหรือปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยหรือ เอาไงเนี่ยเนี่ยถามท่านเถอะ ไม่ใช่เพ่งนะไม่ใช่เพ่งอย่าไปเพ่ง ให้ลืมตาสบายๆเนี่ยแล้วก็หลับตา พอภาพท่านหายไปก็ลืมใหม่แล้วก็สวดไปด้วยกำกับไปด้วย ตาอยู่ที่ภาพจิตอยู่ที่พระอยู่ที่บทสวดอยู่ที่คำถาม นะอยู่วนเวียนอยู่แถวเนี้ยเนี่ยคืนนี้ถามเลยทั้งคืน เนี่ยไม่ต้องนอนหรอกเนี่ย